สวัสดีค่ะ ต้นน้ำกลับมาแล้วค่ะ วันนี้ จะมา รีวิวบางส่วนในซิงเกิล How You Like That นั่นเองของ blackpink ค่ะ
How, how you like that?
ไปดูกันเลย ไป
You gon' like that? Da, da, da.
นี่นะคะเป็นของชิ้นแรกที่จะมารีวิวก็คือเป็น photobook How You Like That นั่นเอง นี่ข้างในก็คือจะเปิดอย่างระมัดระวังนะคะ นี่ก็คือจะมี แผ่นดำไม่ใช่ ข้างในก็จะมี รูปนั่นเอง ก็จะเป็นนี่ โรเซ่นะคะ อ่า เราจะให้ดูแค่บางหน้า นี่เจนนี่นั่นเอง นี่ค่ะ นี่ลิซ่าลิซ่า โอ้ยน่ารักมากเลย ต่อไป นี่คนนี้เลยจีซู สวยไหมสวยมากมากเลย ซึ่งในนี้ก็คือเขาจะมีรูปของทุกๆคนนั่นเอง แล้วคือเล่มหนามาก ให้ดูความหนานะคะ หนามาก แล้วก็แอบหนักด้วยนิดนึง แต่คือแบบคุ้มจริงๆอ่ะ มีรูปทุกคนเลย แล้วแบบ สวยมาก สวยทุกคนเลย สวย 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 โอ้โห อ่าค่ะ ซึ่งในเนี้ยข้างหลังมันจะมี นี่แผ่นซีดี ของ How You Like That นั่นเอง นี่ และข้างในนี้ อีกอย่างหนึ่งที่จะมารีวิวก็คือเป็นโปสเตอร์นั่นเอง นี่ นี่ก็จะเขียน How You Like That และข้างหลังก็จะมี นี่ ก็คือมีทั้งสี่คนเลย มีจีซูมีโรเซ่มีลิซ่ามีเจนนี่ นั่นเอง อ่า ก็ ขอจบการรีวิว เอ้ย ยัง นี่ก็คือ และอันนี้ที่ได้มาก็คือจะเป็นโปสเตอร์เหมือนกัน ซึ่ง อันนี้ เรารับมาจากน้องไม้อีกที โดยที่ว่าน้องไม้ห่อมาให้สวยมาก เรียบร้อยมากด้วย แล้วเราจะทำการแกะกันดีกว่า อืม เป็นโปสเตอร์ อืม นี่ เป็นสองหน้านั่นเองก็คือมีทั้งด้านนี้ นะคะ เห็นไม่เป็นเออ นี่เห็นทุกคนแล้วแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน คือมีสองหน้านั่นเอง นะคะ คุ้มจริงๆและนี่ก็เป็น อันนี้เป็นโพลารอยด์ก็คือเป็นพี่จีซูนั่นเองแล้วนี่ก็คือเป็นโปสการ์ดเป็นพี่จีซูเหมือนกัน ก็คือ อันนี้แอบไปสั่งแอบไปฝากน้องไม้บอกว่าอยากได้จีซูอยากได้จีซู น้องไม้ก็เลยไปบอกร้านให้ว่าขอจีซูนะคะ นั่นเอง ร้านที่ซื้อมาก็คือจะเป็นร้านที่รับ pre-order จากที่ไทยไป pre-order อีกทีที่เกาหลีนั่นเองแล้วเขาน่าจะเอามา รวมๆกันแล้วก็มาเลือกสำหรับคนที่แบบ fix เอาไว้ว่าอยากได้ใครนั่นเอง ถ้าเกิดไม่อยาก random ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย